ไปยืนทาแม่ ไปยืนทาแม่ เออ นี่จ้ะ อู้ตาย เอาบ่ได้จ้ะ โอ้ โอ้ ดอกนี่ เพิ่นอยู่ในแก่คักแน่จ้ะ ดอกนี่ แก่คักแก่แน่จ้ะ เบิ่งสิพาไปเอาอีกเด้อจ้ะ อยู่หม่องเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ เด้อ แล้วเฮาก็ย่างมาหาแถวนี้อีกจ้ะ คนหลายจ้ะ แถวนี้คนก็หลายเต็มเลย โอ้ ดอกนี่งามแท้งามว่าจ้ะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า พุ้นน่ะ โอ้ นี่พี่น้องจ้ะ ดอกเห็ดจ้ะ นี่พี่น้อง ดอกเห็ดจ้ะ ดอกเห็ด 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 ดอกเห็ดจ้ะ ดอกเห็ด ดอกเห็ดจ้ะ เห็ด ดอกเห็ด อยู่ไสล่ะ โอ้ มาเบิ่งดอกนี่จ้ะ เบิ่งดอกนี่พุ้นน่ะ สองดอก อุ้ย ตาย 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 มาเบิ่งจ้ะ ดอกนี่ งามแท้งามว่า ขาบักใหญ่จ้ะ จ้ะ มีอีกจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน โอ้ย ตาย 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 นั่งหานอนหาคานหาบาดนี่ คานเอาเลยสบาย สะอ่อน นี่พี่น้องจ้ะ งามแท้งามว่า เบิ่งเนี่ย โอ้ย มาจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดกันอีกจ้า เก็บเห็ด เก็บเห็ด ไหน ไหน ใส่จ้า ดอกเห็ดนี่จ้า นี่จ้า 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 ใส่ละลี่ดีดีจ้า ลี่ดีคัก ดอกน้อยๆแต่ขาเพิ่นใหญ่ๆเด้อจ้ะ น่ะ
ขาอวบ
ขาอวบไปอวบว่ามีอันกลุ่มอยู่ข้างหน้าพุ้นน่ะ ก้มเงยก้มเงยอยู่จ้ะ กลุ่มข้างหน้าก็ได้ เพิ่นได้มั้ง มาจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดกันอีกจ้า เก็บเห็ด เก็บเห็ด ไหน ไหน ใส่จ้า ดอกเห็ดนี่จ้า นี่จ้า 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 ใส่ละลี่ดีดีจ้ะ ลี่ดีคัก ดอกน้อยๆแต่ขาเพิ่นใหญ่ๆเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ
ขาอวบ
ขาอวบแต่อวบว่ามีอันกลุ่มอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ ก้มเงยก้มเงยอยู่จ้ะ กลุ่มข้างหน้าก็ได้ เพิ่นได้มั้ง นี่จ้า เป็นอีกแล้ว ย่างไปย่างมาบ่ไกลกัน บ่ไกลกันดอกจ้ะ อยู่นำบริเวณใกล้ๆกันแหละ กลุ่มหยังซั่นมาหั่น อีเสียปีจ้ะ ป๊าด ดอกนี้นะ บ่ทันแก่เด้อจ้ะ ขาวงามแท้งามว่า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ขาวงามแท้งามว่าจ้ะ บ่มีหมู่ติ เทื่อละดอกจังซี่หวา
ครับ ธรรมดาของยานี่ให้เป็นคน
จ้า เบิ่ง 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 มีอีกจ้า มีอีก มีอีก จ้า นี่จ้า นี่จ้า ได้เห็นบ่น้อ มีผู้ใดเห็นบ่น้อ นะ จุ่มเดียว เบิ่งเดียวเป็น 10 เด้อจ้าเด้อ เฮากะสิอัน เก็บแน่ ฟ้าวแน่เด้อจ้าเด้อ ฟ้าวไปตรงอื่นอีก เพราะว่าคนหลายจ้ะ เฮาต้องฟ้าวไปหม่องอื่นนำ บ่ซั้นเฮาก็บ่ทันคนจ้ะ คนหลาย เบิ่งมันแตกพุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้อง มันตึงน้ำจ้ะ ฝนตกใส่ละแดด เอ้า ตึงน้ำบาดนี่ แตกเลยพุ้นน่ะ งามหลาย คักงามแน่ งามแท้ อีกจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่อีก อยู่ติดกันเลยเด้อจ้ะ บางยานี่เอาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ เห็นบ่ คันเพิ่นได้ออก เพิ่นออกเป็นกลุ่มจังซี่ล่ะจ้ะ ขาวงามคักงามแน่จ้ะ สะออนเพิ่นแฮง นั่งลงเด้อจ้ะ เฮาก่อนสิเห็น คันเฮายืนเฮาบ่เห็นเพิ่นดอกจ้ะ เฮาต้องนั่งจ้ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ด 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 ย่างมา มันเกิดอยู่ดอกเดียว มีแต่อีมัดเต็มจ้ะ <laughs> เจ้าของเต็มจ้ะ เพราะมันเกิดอยู่ดอกเดียว พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งขามันเด้อจ้า เบิ่งขา พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งขามันพุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง ความใหญ่ของเพิ่น พุ้น อีมัดเต็มเลยจ้ะ โอ้ย จ้ะ คักใหญ่แน่ใหญ่ คักใหญ่แน่ใหญ่ แท้ก็ใหญ่ว่า เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ ขาเพิ่น ดอกเพิ่น ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ โอ้ ปฏิโท ปฏิทัง ปฏิโท ดอกเห็ดละนี่ โอ้โห นี่จ้ะ เห็นอีกละ ย่างมันมา เจออีกแล้วจ้า เห็นไหม เดินมาก็เจอเลยจ้า เจอสองดอกสวยๆจ้ะ ดอก เจออีกแล้วจ้ะ งามขนาด หาอีกจ้ะ คันได้เห็นแล้วเพิ่นก็จะอยู่นำหมู่นี่ล่ะจ้ะ ว่าแต่เห็น ว่าแต่เห็น เดี๋ยวเพิ่นก็มีหมู่จ้ะ ยังบ่มีดอกใหญ่เด้อจ้ะเด้อ มีแต่ดอกรุ่นเดียวกันหมด เห็ดน่ะ เห็ดกำลังออกจ้ะ เลยเห็ดรุ่นเดียวกันหมดเลย นี่จ้ะ ออกรุ่นเดียวกันหมด แม่นติ งามแท้ อีกจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่อีก อยู่ติดกันเลยเด้อจ้ะ บางยานี่เอาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ เห็นบ่ คันเพิ่นได้ออก เพิ่นออกเป็นปุ่มมันสิล่ะจ้ะ ขาวงามคักงามแน่จ้ะ สะออนเพิ่นแฮง นั่งลงเด้อจ้ะ เฮาก่อนสิเห็น คันเฮายืนเฮาบ่เห็นเพิ่นดอกจ้ะ เฮาต้องนั่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้ะ เสียงเด็กน้อยอันมาขี่มอไซค์เล่นเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ แดดจ้า บัดนี้แดดออกแท้ออกว่า อันนี้ขายาวจ้ะ ขายาวหน่อยนึงจ้ะ ตัวนี้ขายาว พุ้นน่ะ หัวเพิ่นน่ะ นี่เพิ่นสิขายาวจ้ะ เห็นบ่ ขายาว งามแท้งามว่าจ้ะ ขายาว เห็นอีกแล้วจ้ะ เบิ่งจ้า ย่างไปย่างมาเห็นอีกแล้วจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เห็ดสะอ่อนบ่จ้ะ เพิ่นอยู่พุ้นน่ะ จ้ะ อยู่น่ะ แฝดจ้ะ นี่เป็นแฝด พุ้นน่ะ งามแท้งามว่าจ้ะ อีกจ้ะ ลุมข้างในอีกจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ จ้ะ สะออนเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นอยู่ก็อยู่แบบนี้ พุ้นน่ะ จ้ะ เจ้าของนำ จ้ะ บ่ เด้ สี่ดอกห้าดอกน้อยๆจ้ะ จุ่มนี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นเห็ด เบิ่งเห็ด น่ะ ดอกงามแท้งามว่ะ เบิ่งเห็ดนำกัน
โอ้สู
คนว่าแม่นหมู่มดจ้ะ คนแท้คนว่า คักคนแน่ คนว่าแม่นหมู่มด งามแท้งามว่ะ <laughs> คนกับพวกคนจ้ะ คนว่าแม่นตลาดนัดจ้ะ ว่าแม่นตลาดนัดคนน่ะ อยู่ทางหลังเต็มซากลากเลยจ้ะ ฝรั่ง โอ้ ดอกงามแท้งามว่ะ เบิ่งจ้ะ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เห็นอีกแล้วจ้ะ เห็นอีกแล้ว คนจ้ะ คน คน เบิ่ง เบิ่ง นี่อยู่นี่ เห็นบ่จ้ะ คนแท้คนว่า คนว่าแม่นพากันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้ะ มันยังรอดสายตาคนมาได้จ้ะ เบิ่ง งามได้งามว่าจ้ะ งาม คนเด้อจ้ะ ที่บ่เว้าแฮงบ่อีหยังบ่แม่นหยังดอก เขาสิว่าบ้าจ้า เขาสิว่าบ้า เห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ติดทางดอกเป็นไง คนหลายปานใดก็ยังเหลืออยู่สองดอกจ้ะ พุ้นน่ะ สองดอกจ้ะ
แปดด้วยนะ
ตายหาหัวหลุดสามดอกจ้ะ
แปด
สี่ดอกจ้ะ อยู่นำกันสี่ดอกจ้ะ โอ้โห พ่อโคตรแม่เห็ด โอ้ย ขอโทษขออภัยเว้าบ่ม่วน พ่อโคตรแม่เห็ดจ้ะ งามจ้ะ งาม บ่แม่นโคตรพ่อโคตรแม่จ้ะ มันงาม
เอากระเป๋าใส่
มันงามจ้ะ งาม งามจ้ะ ป๊าด นี่พี่น้อง ใหญ่ตัวใหญ่ว่าจ้ะ อันนี้ก็แฝดจ้ะ เบิ่ง โอ้
นี่คือเปียก
แม่พี่น้อง แม่แท้ใหญ่ว่าพุ้นน่ะ นี่ ดอกเห็ด จับเอา เป็นแต่เสียงฝรั่งจ้ะ มื้อเช้านี้ย่างผ่านบ่เห็นจ้ะ นำหมู่นี่
บ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้เข้ามาแก่นี่ มื้อเช้านี่ เลยบ่เห็น นี่ยังมา อันนี้ได้เห็น จ้ะ เห็นอีกละ เบิ่งทรงจ้ะ คือพากันได้กินเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ เห็นละ นี่จ้ะ เห็นบ่ ฮะ ย่างมาคือทรงได้กินเห็ดว่าซั่นจ้ะ ได้อีหลี เห็นบ่ งามงาม มันว่าแม่นหมู่หมด โอ้ เห็ดก็ยังหลงเหลืออยู่จ้ะ ยังหลงเหลือให้อยู่ เห็นบ่ แต่ดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ดอกกำลังงาม แดดจ้ะ อากาศดีดี คนหลายๆจ้ะ อากาศดีพุ้นน่ะ ป่าเห็ดน่ะจ้ะ บ่เป็นตาย้านเด้อจ้ะ คนเป็นขบวนเลยจ้ะ คนหลาย พ่อแม่พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะ พุ้น มันหลบอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็ด เห็ดเพิ่นสิหลบอยู่จั่งซี้จ้ะ นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นหาบ่เห็นดอกจ้ะ เพิ่นบ่เบิ่ง ดี พุ้นน่ะ เห็นเฮาก็สิเห็นแต่ปลายเพิ่นหน่อยหนึ่งจ้ะ แบบนี้ งามงาม แต่ว่าดึงขึ้นมาแล้วใหญ่งามดีจ้ะ มาเป็นชุดจ้ะ ยังเห็นอีกอยู่ คนมาเต็มอีกแล้วจ้ะ เมื่อกี้นี้ไปชุดหนึ่งละ มาอีกแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ เห็นอีกแล้วจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง พาเอาเห็ดจ้ะ งามแท้งามว่า จ้ะ ยานี่ฝรั่งแตกเต็มอยู่นำหมู่นี่จ้ะ แต่เขาบ่เห็นจ้ะ นี่จ้ะ บ่พากันเห็นจ้ะ โอ้ย ไทยมาเอาเลยจ้ะ ไทยเห็นไทยเอาเลยจ้ะ งามคักงามแน่ ฝน บ่แม่นฝนจะลงวะนี่ จ้ะ พุ้นน่ะ งามแท้งามว่ะ เห็นบ่ สะออนคักจ้ะ
วางไว้นั่นก่อน วางไว้นั่นก่อน เดี๋ยวก่อน